จะไปต่อไปนะครับไปชวนเที่ยวงานกาชาดนะครับอย่างที่บอกไปก็คือในปี 2567 ณ สวนลุมพินีครับวันที่ 11 ถึงวันที่ 22 ธันวาคมนี้ ซึ่งเริ่มแล้วครับวันนี้ก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับเที่ยวงานชมงานกาชาดประจำปี 2567 จัดเต็มครับชวนไปกินไปช็อปรวมไปถึงลุ้นเสี่ยงโชคนะครับชิงรางวัลมากมาย เต็มอิ่มจุใจถึง 12 วันด้วยกัน ใครสายเสี่ยงโชคเนี่ยต้องไปเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งงานกาชาด 2567 นะครับกำหนดขึ้นภายใต้แนวคิดทศมราชานะครับ 72 พรรษาถวายพระพร เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชูปถัมภ์นะครับ สภากาชาดไทยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ และก็เพื่อเป็นการหารายได้นะครับ โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของ ว่าวเฉลิมพระเกียรตินะครับ ถ่ายรูปสวยๆ กับโซนประดับไฟแสงแห่งบารมี ลุ้นเสี่ยงโชคชิงรางวัลกับหน่วยงานต่างๆ รวมไปถึงโซนอาหาร โซนช้อปปิ้ง โซนดูดวงนะครับ แล้วก็กิจกรรมความบันเทิงนะครับ จากเวทีกลางแล้วก็อื่นๆ อีกมากมายครับ
ค่ะ หรือว่าเราจะแต่งตัวในสไตล์อเจ้า ไปร่วมงานนี้ก็จะฟินสุดๆกันเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจและอยากจะไปงานนี้นะคะ ไปด้วยตัวเองก็สามารถที่จะไปกันได้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 22 ธันวาคม 2567 นะคะ ซึ่งก็ตรงกับวันพุธที่ 11 แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม 2567 กันด้วยนะคะ จัดที่สวนลุมพินีเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ไปได้ตั้งแต่กี่โมงคะ ไปได้ตั้งแต่ 11 โมงจนถึงประมาณสัก 4 ทุ่มนะคะ
ครับ
วันสุดท้ายก็จะปิดประมาณ 5 ทุ่มนะคะ โอ้โห เปิดให้เที่ยวกันอย่างจุใจกันเลยทีเดียวนะคะ 11 ถึง 22 ธันวาคมสำหรับใครที่ไม่ได้ไปก็สามารถที่จะร่วมสนุก ร่วมช็อปกันได้นะคะ เที่ยวงานกาชาดแบบออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง บนแพลตฟอร์มออนไลน์ www นะคะ iredcross.org ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะช็อปออนไลน์ก็ได้นะคะหรือว่าจะไปที่งานเนี่ย
ครับ ที่งานก็ได้
มันน่าจะฟินมากกว่านะ
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เห็นภาพแวบๆแล้วว่าแต่งตัวแบบอเจ้าใช่ไหมไปร่วมงานโอ้โหสวยงามกันมากๆนะครับลองนึกภาพดูถ้าทุกคนแต่งตัวแบบนั้นไปร่วมงาน
อืม อืม
คงจะมีเสน่ห์มากๆนะครับ ชาวต่างชาติคงจะแบบชอบนะในงานนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวอย่างงานครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโซนโคมถวายพระพร โซนอาหารนะครับช้อปปิ้งดูดวง อันนี้พี่กุ้งชอบดูดวงไหม
เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความเชื่อด้านนี้แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะ
อ่า
ไม่เคยดู
ไม่เคยดูแต่ว่าถ้าใครอยากเปิดใจดูก็ไปที่งานกันได้เพราะว่าโซนดูดวงเนี่ยน่าจะคนน่าจะเยอะนะครับกิจกรรมบันเทิงจากเวทีกลางๆอื่นๆก็อีกมากมายเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวยังไงเราก็คงจะมีภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาจัดกันยาวๆนะครับ12 วันกันเลยทีเดียวครับ
ค่ะก็สามารถที่จะเดินทางไปได้นะคะรถส่วนตัวก็ไปได้หรือว่าจะไปของทางขสมกก็สามารถที่จะไปกันได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะซึ่งในปีนี้ก็จัดในธีม
อืม ครับ
สีแดงทอง
ครับ
นะคะ เราก็มีเสื้อกาชาดด้วย มีเสื้อมีกางเกงของกาชาดจำหน่ายในงานนั้นด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้เป็นเจ้าของก็ไปช็อปออนไลน์กันได้นะคะ ไปซื้อสินค้ากันได้ หรือว่าถ้าจะไปเนี่ยก็สามารถที่จะไปกันได้ เพราะว่าเปิดตั้งแต่ 11 โมงนะคะ เวลาดีๆ บรรยากาศดีๆ ก็เดินทางกันไปนะคะช้อปปิ้งกันไป มีหลายโซนกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่ไม่ได้ไป หรือว่าใครที่ไปสามารถที่จะถ่ายภาพแล้วก็แชร์มาให้พวกเรานะคะมาได้ชมด้วย
ใช่ครับ อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นตอนนี้คือเป็นเรื่องใหม่มากนะสำหรับผมงานกาชาดออนไลน์โฉมใหม่น่ารักน่าเดินเพิ่มเติมความสุข อันนี้คือเป็นในรูปแบบของงานกาชาดออนไลน์ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูว่างานกาชาดออนไลน์นี้เป็นยังไง คือเขาจะน่าจะเป็นการจำลองไหมจำลองของงานกาชาดจริงอะมาในรูปแบบของออนไลน์ไปเดินช็อปเดินอะไรอย่างนี้ได้เลยเหรอเป็นแบบเกมเหรอยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ
ก็เข้าไปดูกันนะคะคุณผู้ชมงานกาชาดเนี่ยทุกคนนี่คือรอคอยมากๆนะคะในช่วงปลายปีแบบนี้ก็คือรองานกาชาดแล้วก็ไปเที่ยวกัน เพราะว่าถือว่าเป็นช่วงของการเฉลิมฉลองหลายๆคนก็อาจจะเหนื่อยกับการทำงานมาแล้วไปผ่อนคลายไปเที่ยวในงานไปเดินชิลๆแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันมีมุมถ่ายภาพที่เยอะมากๆในนั้นนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ถ้าแต่งตัวแบบอเจ้านี่จะเข้าธีมมากๆเลย
เข้าธีมมากๆนะครับสมมติถ้าเป็นเราเนี่ยมันมีหลายโซนอย่างที่บอกไปคือเสี่ยงโชคร้านอาหารช้อปปิ้งดูดวงความบันเทิง ถ้าเป็นพี่กุ้งพี่กุ้งจะไปโซนไหนก่อนอันดับแรก
ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งอยู่แล้วใช่ไหม
ต้องไปจริงๆก็ไปทุกโซนนั่นแหละนะคะ แต่ว่าด้วยความชอบก็อาจจะไปโซนช้อปปิ้งก่อนนะคะ แล้วก็ไปถ่ายภาพในมุมที่เขาแบบจัดไว้ให้เราได้ถ่ายภาพ
เพราะเราสายคอนเทนต์อยู่แล้วนะครับ ยังไงใครก็รอดูภาพสวยๆนะครับ ถ้าใครได้ไปนะครับ หรือว่ามาพูดคุยกันได้ว่าใครไปแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็มาพูดคุยกันได้ทางแฟนเพจ Facebook ที่กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ